เฮ้ย ขอบคุณทุกคนนะครับที่รอนะครับผม
จุฬาวันนี้จุฬาดื้อไหม
ไม่มีจุฬาได้
วันนี้น้อง ก็วันนี้น้องดูเงียบผิดปกติ
สนุกเช่นกัน
<laughs> ไม่เหมือนตอนอยู่บ้านเลยตอนอยู่บ้านคือแบบจับนิดนึงก็ถีบ
<laughs> คือถีบดีหรือไม่ดี คือถีบดีหรือไม่ดี
ไม่เอาไม่อยากให้ถีบ
ไม่เอาไม่เอา
มาก ดูหล่อมาก
ครับผม ห้างโซนใหญ่มาก ขอบคุณมากนะครับทุกป้ายไฟเลยขอบคุณมากและป้ายใหม่ของซีด้วย
นู่น ป้ายตรงนู้นด้วยครับน่ารักมากเลยขอบคุณนะครับ
ใช่ ทะเลบอก ดูนี่ เอาไม่ใช่หนูนิว
มา ไม่ได้ยินเหรอครับ
ได้ยินไหมฮะ
ทำไงดีหรือว่าพูดดัง
อ๋อ
มันปรับเสียงได้ไหมครับผมไม่รู้เหมือนกัน น่าจะสุดแล้วงั้นเดี๋ยวผมพูดเสียงดังขึ้นนะครับ โอเค โอเค ได้ไหม
สวัสดีครับชัดเจนขึ้นไหมครับผมฮัลโหล
ดีขึ้นนะครับได้ยินไหมครับ อุ้ย
อุ้ย
มีเอ็กโคด้วย
เอ็กโค
โอ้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 
อันนี้ปิดแล้วอันนี้โคเองแล้ว โอเคครับผม
อ๋อ
<laughs>
อ๋อมี
เอ้ยมีป้ายจุฬาด้วยนะตรงนั้น
โอ้ยน้องตาดุมากเลยอ่ะ
เป็นทาสหมาครับ เป็นทาสแมวด้วยเหรอเฮียเป็น ข้างรักแมวจุฬา ยอมรับว่าข้างรักหนูแต่หนูข้างรักกว่า
ไม่ยอมเล่นอุ๊ยแลบลิ้นด้วย
ไม่ฟัง
ไม่ยอม
น่ารักนะ
เย้ เฮ้ยน่ารัก เฮียกับคุณลายใครดื้อกว่ากัน
เฮียไม่เคยถีบแต่หนูว่าเคยถีบเฮีย
<laughs>
เราไม่ใช่เราสนุกแค่นั้นเราถีบอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ได้จะดี
ขอต้นกล้วย
น่ารัก นะ มี มี
นี่ก็แบบว่า
มีหนูด้วย น่ารักครับ
สวยมาก
เออ ลอง
ครับ
ครับ ข้างหลังน่ารักครับลองสุดคน ชอบ
โอ้
เออ ครับ
ถามเลย ไม่ดีครับ ใช่ก็หล่อเป็นใจตัวจริงๆเลย
ครับ อ๋อระวังสะดุด ครับ ได้
อันนี้คือแบบว่ารู้เลยว่าต้องมีสวยมาก
อืม สวยอ่ะชอบชอบ
อะไรนะครับผม
อืม ได้ข่าวว่าพระเอก MV Always You หล่อมาก Always You
อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนอยากเห็นเขาแพ้อะไรใน MV นี้ครับ นิวไม่มี ตอนแรกก็คิดแล้วว่า จะเอาน้องเข้ามาไหม แต่วันนั้นน้องไปถ่าย cover เพียงแค่ได้มองแล้วก็มี ซึ่ง
อืมใช่
ใช่นิวไม่มีใน
ก็เลย
MV ครับ
ก็เลยไม่ได้เข้าไปใน MV เฮียเลย
ขับรถเป็นนะครับผม ขับรถไปไหน ไม่ได้ขับรถไปไหนนะรอหนูอยู่ ใช่ จะอยู่น้องอยู่แบบเป็นเพื่อนถึงเช้า อะไรนะครับ ขออีกรอบ
อีกรอบ
ได้ครับ
อย่ายอมครับได้แล้วไม่ยอม
แล้วก็ข้างในแบบว่าก็สวนปลามาไม่ได้ออกมาตามใช่ไหมครับ
เอาออกมาไม่เห็นใช่ไหม
ปลามาไม่ได้ออกมาใช่ไหมข้างในก็คือสวนปลามาก แล้วผมคุยกับนิวว่าแบบ
อืม
น่าจะมีเท้ามา
ตรงนู้น ตรงนู้น
ไปทางโน้นบ้าง
อืม
ทุกคนเดี๋ยวไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ นะ
ใช่ครับเอาไปทางนู้นก่อน
ทางนี้ก่อน
อ่ะ
ครับ นะครับ
ทางนี้ได้ไหมเนี่ย อืม โอ้
ครับ
สวยมากเลย
ดูผมแบบสวยมาก
ข้างหลังได้ยินไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเลย เออ ถ่ายรูปนะครับ
นี่แหละ
ไม่ไหนเลยครับ
ครับ
คนนี้ใจดีเลย มาแล้วครับ
เต้นซนๆเหรอ เต้นซนๆจริงๆเหรอถ้าเต้นซนๆทุกคนจะช่วยลองไหมฮะ
เต้น โอ้ยเขาบอกว่าน่าจะร้อง
เสียงจะดังเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าข้างใน
งั้นเราจะร้องแบบเงียบๆซนๆ
ร้องแบบเงียบๆนะครับ โอเคโอเคนะ ร้องซนๆแบบเงียบๆนะครับ
ร้ องแบบเงียบๆเสียงห้ามดัง
เงียบๆ อ่ะ
ได้นะเงียบๆนะทุกคน ลองเงียบๆ 3
ร้องเงียบๆ3 2 1 โซนเอ
1 เก่งมากครับทุกคนเป็นการร้องที่แบบทรมานอยู่เหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ ทุกคนครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึงต้องไปแล้วนะ ก็จะ
เย
ออก้แล้วนะครับ
ได้
อยากบอกว่าพระเอก MV หล่อมากเลยครับ พูดเกินปุยมุ้ย
ใช่ฝากด้วยนะครับ4
หล่อ
ทุ่มนะครับผม
อ๋อ หล่อแบบตะโกนเลยครับ หล่อแบบ หล่อแบบหล่อ
เราตะโกน
เกินปุยมุ้ย
ใช่ครับผมให้ ครับผมวันพรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับผม Cutie Pie นะครับ EP 11นะครับผม spoil ตอนจบเลยแล้วกัน
spoil spoil EP 11นะครับก็ น้ำ
ไม่มีดราม่าเลยครับดราม่าแค่เล็กๆทุกคนอาจจะแบบ
ก็ ดราม่านิดเดียวครับไม่ต้องเตรียมทิชชู่ก็ได้ครับน่าจะ
ดราม่านิดเดียว ใช่ก็ฝากด้วยนะ
ไม่บอกครับ
แต่ตอนจบ EP 12 นะครับผม บอกเลยว่า ผมชอบมากๆส่วนตัวเราชอบตอนจบมากๆ
ใช่
อ่ะ
อวยพรทุกคนครับขอให้วันที่8ทุกคนกดบัตรได้นะครับ สาธุ
อยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะครับผมแล้วมาเจอกันวันที่ 14 เพราะว่า
ใช่ครับ
วันที่ 14 มีโชว์สุดพิเศษของทุกคนเลยนะครับผมใช่
ใช่ครับอยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะครับ
ก็ฝากทุกคนเลย ได้เลย
ใช่ครับทุกคนก็
ทุกคนก็พักผ่อนเยอะๆนะครับผม
ครับ
พี่เจษ ใช่วันนี้ก็ฝากพี่เจตตรงกลางกับยานิดาโตด้วยครับเขา
อืม
fitting แล้วนะครับผมก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ฝากพี่เจษด้วยครับ
พี่เจษพี่เจษหล่อมากครับใช่
พี่เจษ เล่นเป็นลูกพี่เจษ
<laughs>
หรือว่าจะเล่นเป็นคนรักพี่เจษเพิ่มบท ใช่เพราะว่าในยุคสมัยนี้อยู่ในโลกมัลติเวิร์สแล้วเนาะผสมผสานกัน
เหรอ
อ๋อ
เอา
4 ทุ่มครับวันนี้นะครับผม
ไม่ หนึ่ง อันนี้อ๋อนิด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 เกิน
ฝากคุณ ได้ครับครับ
ร้องแบบน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
โอเค
อ๋อ ตัวใหญ่ต้องรอฟังคืนนี้นะครับ
ตัวอย่าง
หนึ่งสองสาม
สองสาม Always you อยากให้เธอได้รู้เธอสำคัญมากแค่ไหน Always you โปรดจงเข้าใจ
เอ้
ฝาก MV ในเดือนด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ เอากี่วิว ของผม24 ชั่วโมงอยากได้กี่วิวอยากได้10 ล้าน
เดี๋ยวเราถ่าย story วิดีโอกันครับผม
ทุกคนใช่ถ่ายรูปกันครับหมดเวลาแล้วอ่ะถ่ายรูปกัน
หมดเวลาแล้วแต่ยังไม่หมดใจนะ อะไรนะ คนข้างๆผมไม่เคยคิดเลยว่าจะเคยหมดใจ ก็เลยไม่ได้แบบคิดว่า
โอ้ย
อยู่กันไปนานๆ
ครับ ไม่เคยหมดใจเหมือนกัน
พี่เคอร์พี่เคอร์ พี่เคอร์ พี่เคอร์ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปครับ
ได้
ที่